ดอกน้อย ดอกน้อยนะ เออ แต่กอน้อยเนาะ เห็ดขมิ้น โอ้ย ดอกงามเลยนะหนาน สองดอก สวัสดีเจ้า เจอกับแพงในป่านะเจ้าเนาะ ตอนนี้แพงยังอยู่ที่ดอยหลังบ้านแพงนะเจ้า ที่จังหวัดเจียงฮายเจ้าเนาะ เก็บมาหลายมื้อหลายวันละ มา ช่วยกันลุ้นกับแพงวันนี้อีกวันนะเจ้า ว่าวันนี้จะหมานหรือเปล่านะเจ้าเนาะ บรรยากาศเช้าวันนี้เริ่มเย็นนะเจ้า แล้วก็มีหมอกบางๆ ละ ไป เห็ดนาแลเจ้า เห็ดกอแดงเจ้า แดงหน่อย นาแล เห็ดถ่านเจ้า ถ่านใหญ่ นี่ดอกนึง ดอกนึง เห็ดถ่านน้อย กอแดง ลอมแลมลอมแลมก็พอมีอยู่นะเจ้า เห็ดถ่านน้อยแล้ว ยังอ่อนอยู่ ได้เป็นขาว เห็ดกอน้ำผึ้งนะเจ้าเนาะ ครั้งก่อนที่แพงเคยถ่ายคลิปว่าแพงเก็บ แพงก็เลยลองไปทำกินดู มันขมเจ้า เวลามันสุกแล้ว นี่เห็ดนาแล เขาก็เลยบ่เอา <laughs> นี่เห็ดนาแล อุ้ย เดี๋ยวพี่จุ่มนั้น
ไหน อ๋อ
งาม ดอกน้อยๆ นั่นแหละ ดอกหนาดีอยู่เนาะ ผลงานเขาจะไปแกงละ แกงหน่อย
อ่ะ อันนี้ดอกสองดอก
ไหน อ๋อ นี่เป็นรา ไหน ได้อยู่ ได้อยู่
ได้ก่อนี่
ได้อยู่ ได้
ตอนแรกผมมั่นใจ เพราะว่ามันแสง
อ๋อ เจอกันตอนบ้าน เจ้า มาดูผลงานเจ้า วันนี้เจ้า ได้แกงน้อยๆ นะเจ้าเนาะ ส่วนมากคือเห็ดมันบานแล้วเนาะ เห็ดส่วนมากคือเห็ดยุบละเนาะ วันนี้แพงขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่งของดอย พอได้กินอยู่นะ ได้แกงอยู่นะเจ้า เนี่ย เห็ดบานละ เห็ดดอกตูมบ่ค่อยหันนะเจ้าเนาะ เอาละนะเจ้าเนาะ สำหรับวันนี้นะเจ้าก็พอได้อยู่ได้กินนะเจ้าเนาะ ปาปี้ปาน้องเลาะแอ่วขึ้นดอยเนาะ บ้านแพงเองเจ้า เห็ดวันนี้แพงถ้าจะได้ไปแกงรวมกับหน่อไม้นะ เห็นหน่อมันกำลังออกหั้น กลับบ้านก่อนนะเจ้า แขนงไผ่กิมซุง อุ้ย เหมาะๆ เลย กำลังแตกแขนงงามเลยเนาะ ไป มาเอากันเจ้า น่าจะได้สักแกงแหละ เงาลำนี่ นี่แขนงใหญ่ดี มา บ่ปอกเจ้า เดี๋ยวแพงจะปอก ก็จะได้เอาใส่นี่เนาะ แกง เรียบร้อยแล้วเจ้า ไปแกงกั๋นเจ้า หน่อไม้ตี้เฮาหาตะกี้นะเจ้าเนาะ นี่ไปต้มจืดแล้วนะเจ้าเนาะ ต้มมันจืดแล้ว แกงต่อเลย น้ำน้อยเดี๋ยวแพงค่อยเติมน้ำ ใส่พริกแกงเจ้า ใส่พริก หอมแดง กระเทียม จี่เรียบร้อยนะเจ้า ตำใส่หอมเนี่ย ใส่เห็ดเลย หน่อสดๆ เห็ดสดๆ เลยเจ้า อยู่ใก้เด้อ แกงมาตอนกิ๋นฮ้อนๆ กับแพงนะเจ้า นะเจ้า ใส่ปลาร้านะ วันนี้ขอเป๋นปลาร้าตอนนะเจ้า หน่อย ผงนัวเจ้า รสดีหน้อยนึ่งเจ้า สักหน้อยนะเจ้า เสียดายปลาร้า โอ้ นี่ลำเต้าเนาะ แกงหน่อสด เห็ดสดนะเจ้า ชิมสักหน่อยนะเจ้า ตะไคร้เจ้า ผักเจ้า ชะอม ใส่ผักละเนี่ย อันนี้เป็นใบชะพลูเจ้า ขออนุญาตบิดนะเจ้าเนอะ แบบนี้เอา ชีฝรั่ง เรียบร้อยละ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว กลิ่นผักละออกหอมหอม เรียบร้อย ต่อไปแม่มด
แกงหน่อใส่น้ำปูอยู่กันนี่
ยังบ่ได้ใส่ เอาน้ำปูมาใส่เลยเนาะ
เออ ควักมักไปมักมัน
เออเนาะ เอาน้ำปูมาใส่ให้จะเหมาะเนาะ
ผักละ ผักสะละ ผักชะอมข้างๆ เนี่ย มอมมาฮะ
มา เดี๋ยวเอาน้ำปูมาใส่นะจ๊ะเนาะ
ใส่แกงหน่อ ใส่ช้อนกาแฟนี่เอาแล้ว ใส่หลายนี่นี่
อ๋อ แปดจ้อนเนี่ยเนาะ
แปดจ้อน
<laughs>
ดอก
แกงหน่อใส่น้ำปูเจ้า ใส่น้ำปูแล้วใส่แค่นี้นะเจ้า
เดี๋ยวมันละลายก็ปิดเอา
กลิ่นน้ำปูออกนะ
ปูออก คนละบ่เนาะ
เจ้า
เออ คนละ เออ
นอนตุ๊บ รอบ่าวไทบ้านนะเจ้า ยายมอนกับหนานจิ้วบ่อยู่นะเจ้าเนาะ ไปทำธุระนะเจ้า เออ แกงหน่อต้องกิ๋นกับผักหอมแย่เจ้า เออ เดี๋ยวไปผ่อ เดี๋ยวแพงไปผ่อเหอะ
หอมแย่ ผักหญ้า มีใบเตย ใบขิงได้ไหม
ผักกุหญ้าเฮาบ่มี มีแต่ผัก เดี๋ยวไปเก็บผักหอมแย่เจ้า ไปตะจวนกิ๋นกับหน่อไม้ เพราะว่าหน่อไม้มันทำหื้อแบบก็กระต้องเจ้า ถ้ากิ๋นหมู่นี้มันจะช่วยขับลมเนาะ ปลูกไว้หน้าสวนเนี่ย เริ่มแก่ละ จงไว้หื้อมันเป๋นดอกเจ้า เพราะจะได้ขยายพันธุ์ นี่เริ่มดอกละ กิ๋นไป กลิ่นหอมแบบ จะได้บ่ได้เหมือนกลิ่นผักชีนะเจ้าเนาะ บ้านแพงฮ้องผักหอมแย่นะเจ้า บ่ใจ้ผักชีนะเจ้า น่าจะตระกูลเดียวกั๋นแต่คนละกลิ่น เริ่มดอกละ จะไปเป๋นเจื้อ น่าจะพอแล้วนะ โอ้ย ตาย ตาย เอามาถึง พอได้เนาะ ไป เดี๋ยวจะไปเก็บผักปูเลยอันหนึ่ง มาดูใบปูเลยเจ้า นี่ มันไปฮ้องปูเลยเนอะ เอาตี้มันอ่อนๆ เนี่ย เด้อ ยังกิ๋นกับข้าวมาตอนง่ายๆ เนาะ อันนี้หยัง ส้มผักกาด กิ๋นกับพริกป่นเจ้า แล้วนี่เป๋นกับข้าวแต่มาง่ายละเนาะ จอผักกาดเจ้า มากิ๋นข้าว
สวย
ก็สวย <laughs> สวยจริง
ข้าวสวยก็คือข้าวเที่ยง
แก๋งหน่อใส่น้ำปูนะ มันต้องกิ๋นกับผักหอมแย้ ลองกิ๋นผ่อลอ มาน้ำปูเลย แบบเมืองๆ แบบเหนือ มันเข้ากั๋นก่อ ผักหอมแย้ยังผักชีอันไหน
มันจะออกหน่วยอยู่ด้วย
นั่นน่ะ ไปเป๋นเจื้อเนาะ
อืม
แก๋งหน่อ กิ๋นกับหน่อต้ม <laughs> น้ำพริกกะปิเจ้า เอาละนะเจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้นะเจ้า ก็คงต้องขอฝากคลิปไปเพียงเต้าอี้เจ้า ขอบคุณทุกการรับชมแฮมมาจนถึงท้ายคลิปนะเจ้าเนาะ มักชอบวิถีพื้นบ้านนะเจ้าเนาะ หาอยู่หากิ๋นแบบบ้านๆ เฮาก็ฝากช่วยกดไลก์กดแชร์นะเจ้า กดติดตามเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นตวยนะเจ้าเนาะ สำหรับวันนี้แพงก็ขอตั๋วลาไปก่อน สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
ตาก็แต่งตั๋วง่ายๆ นะเจ้าเนอะ เพราะว่าไปตัดหญ้ามา นี่มากิ๋นข้าวตอนอยู่